Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ ambzabb กันอีกเช่นเคยครับผู้ชมนะกับเกมบาคาร่าครับผมเครื่องมือหากินสำหรับช่องตัวร้าย Channel คุณผู้ชมนะ <laughs> เรียกเป็นเครื่องมือหากินเลยอะโอเคครับผมทุน 3,000 นะผู้ชมนะลองลุยกันดูสักตั้งหน่อยครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไร <laughs> ตอนนี้ห้องเอาเรื่องจัดนะผู้ชมนะพยายามเลือกห้องที่ดีที่สุดแล้วแต่มันไม่มีครับผมก็ต้องสู้ห้องนี้กันต่อไปครับผมมาลองดูหน่อยดิจะเป็นยังไงครับผมลองมางัดกันดูหน่อยโอ้โหก้าวหลังว่ะก้าวหลังว่ะปกติเสมอปุ๊บมันจะลงเอ้ยอันนี้ที่ว่าแดงมันไหลมา6 7 8ไม้ผู้ชมนะหลังจากไหลมา8ไม้จุดเสมอมันตัดเปลี่ยนว่ะแต่ว่าไอ้ตัวนี้เสมอแม่งตัดลงว่ะตอนนี้ตัดขึ้นแถวใหม่ด้วยอ่ะโอเคผมมาขอแดงแล้วกันผมจัดไปไม้แรกของเราฝากชีวิตไว้ที่ฝั่งแดงแล้วกันวันนี้น้องหมวยมากับชุดสีแดงด้วยครับผมโอ้ยจะพาซวยหรือจะพาเฮงครับผมมาลุ้นกันต่อไปโอ้โหambzabb ก็โอ้โหนานมากผู้ชมนะไม่ค่อยได้มาเล่นครับผมยุทธมันเยอะผู้ชมนะยุทธมันเยอะครับผมก็ค่อยๆเล่นกันไปผู้ชมนะสับเปลี่ยนไปเรื่อยครับผมค่ายไหนแตกดีก็พักไว้ก่อนนะผมเดี๋ยวมันจะจำยุทธเราได้ <laughs> มันเป็น step ว่าแล้วไงครับผมมันเป็น step ครับผมสวยงาม 5,800 โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องมาดิโอ้โหนั่งนิ่งเฉียวผมดูดินั่งหน้าซีดเลยอ่ะโอเคครับผมขอสลับแล้วกันมาผู้ชมมาขอสลับแล้วกันกลับมาน้ำเงินแล้วกันมาเพราะว่าตอนนี้แถวที่1แถว2เราไปไม่เป็นมากเลยสำหรับโรดแมปแถวที่1แม่งเสมอ2ไม้แถวที่2แม่งเสมอ1ไม้โอ้โหเป็นอะไรที่ช่องไม่ชอบเท่าไหร่กับห้องเสมอผู้ชมนะต้องวัดดวงวัดใจครับผมอ้าวดิก็มาดิครับก็มาดิครับดูหน่อยดิใส่ผิดสีโดนหรือเปล่าผมอ่ะ4แต้มว่ามาเอา4แต้มอีกอย่าบอกเสมอโอ้โหหลับตานึกไปเรียกรถแต้มบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยดีนะใส่ไม่หมดนะผู้ชมนะโอ้ยน่าจะตัดแล้วแหละดูจากลักษณะเขาไพ่หลักนะผู้ชมนะ2ตัด2ไปไม่น่าไหลต่อแน่นอนมาน้ำเงินต่อครับผมยืนยันใจแข็งอีกรอบก็แล้วกันนะผมมา 3,800 ที่ใส่ไปหมดหน้าตักแล้วกันนะผม <laughs> อย่าไปเหลือไว้ครับผมอย่าไปยองรีบบวกรีบหนีผู้ชมนะบาคาร่าเล่นนานไม่ดีนะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าตัวร้ายไม่เตือนอีกแล้วนะผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงนี้ step ไหนเล่นได้เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะผู้ชมนะเพราะว่าช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงจับจุดจับ step อยู่ผู้ชมนะว่าตอนไหนจะมาดีผู้ชมนะแล้ว step ไหนมันจะดีที่สุดอ้าวเรียบร้อยสวยงาม8หลังเจอ7ก็สู้ไม่ไหวครับผม <laughs> เรียบร้อยเอาดิเอารำวงไปหนึ่งทีครับผมสวย โอ้โหเอาเรื่องว่ะมา น่าจะน้ำเงินต่อนะผู้ชมนะน่าจะเสพ2ตัด2ไปเรื่อยก่อนตามเกมมันไปก่อนแล้วกันนะผู้ชมนะตามเกมไปก่อนนะผม แต่ว่าห้องนี้มันน่าไหลนะเพราะว่ามันเคยมีตัวไหลอยู่ผู้ชมนะ มันต้องมีจังหวะไหลแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามันจะไหลช่วงไหนผู้ชมนะ ขอให้ไหลช่วงน้ำเงินเถอะมา เอาหน่อยดิโอ้โหขอบเข้าเพื่อนใจคอไม่ดีละอ้าวเรียบร้อยป๊อกเป็ดเด้ง <laughs> แปดอย่างเดียวไม่เด้งครับผม เอาวะค่อยๆเล็มๆไปทีละนิดละหน่อยครับผมเดี๋ยวมันก็กร่อนกันไปเอง รู้เรื่องกระเบื้องร้าวอีกแล้วผมมา เอาดิตอนนี้ก็เป็นจังหวะเอาอีกแล้ว แม่งมีเสมอติดอีกแล้ว ทะลุมันไปเลยแล้วกันมาเชื่อสามเกลือล่างแล้วกันตามไม้ขีดแล้วกันนะผมมา ขอตามไม้ขีดแล้วกันแต่ว่าเอาจริงนะสามเกลือบางทีมันใช้ได้นะแต่ว่ามันจะใช้ได้ไม่หลายไม้ผู้ชมนะตอนนี้ผมตามสามเกลือล่างคือไม้ขีดนะไอ้สองตัวมันบอกแดงผมไม่เชื่อมันนะจะเชื่อไอ้ตัวที่ว่าบอกตัวเดียวนะ บางทีก็ใช้ได้แต่ใช้ได้ไม่ค่อยหลายไม้เท่าไหร่นะ เอาดิอ้าวโอ้ยสวยงามป๊อก10สวย ป๊อก10โอ้โหป๊อกหนึ่งโอ้โห โอ้ย2-1แต้มว่ะ โอ้โหงัดยากจริงห้องเสมอผู้ชมนะงัดยากมากครับผม งัดยากก็จะลองงัดมันต้องวัดใจแล้วหนีผู้ชมนะวัดใจแล้วชิงหนีครับผมแบบนี้ มันถึงจะร้าวใจครับผมโอ้โหแม่ง2ตัด2ตัด1ด้วยไม่ทะลุวะ ใจมันชอบน้ำเงินมาก็ต้องไปน้ำเงินนะผมตามไม้ขีดต่อไปนะผู้ชมนะ ขอตามไม้ขีดต่อไปแล้วกันนะผมน้ำเงินนะผมหมดหน้าตากไปเอามา โอ้ถ้าวัดใจสักเที่ยวสองเที่ยวนะน่าจะได้หนีแล้วผู้ชมนะถ้าไม่ได้หนีก็น่าจะหมดหน้าตักไปแล้ว เอาดิโอ้โหผิดสีแน่นอนเลยมันใส่สีแดงมาเราไปแต่น้ำเงินล้วนๆเลยอ้าวดิป๊อกแปดอีกแล้วเรียบร้อยอ้าวว่ากลับมาคืนโอ้โหแม่งโดนตาเดียวแม่งซุบซิบทันทีครับผมโอ้โหที่เราโดนมาเนียบ เอาว่ะมา 9,400 ครับผมพอได้กระตุกหนวดเสือสักหน่อยครับผม <laughs> เปอร์เซ็นต์หน้าลงว่ะสามกรรมการสามเกลือบอกให้ไปน้ำเงินทั้งหมดเลยมาขอลองเชื่อมดูหน่อยมา ลองเชื่อดูหน่อยมา แล้วส่วนมากนะที่ว่าเป็นที่ว่าลงแถวของแถวที่หนึ่งกับแถวที่6นะแถวที่6มันจะมีน้ำเงิน2ไม้แล้วก็ แดง1ไม้นะคราวนี้เราเล่นอยู่แถวที่1ตอนนี้แม่งมีเสมอ2ไม้ ต้องมีน้ำเงินแจมไปด้วยดิถึงจะเร้าใจครับผม2แต้มอย่านะเว้ยเฮ้ยหมดหน้าตักนะเพื่อนหมดหน้าตักนะเพื่อนโอ้โห7แต้มเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเรียบร้อย7-5โอ้โหนั่งเหงาเป็นไก่เป็นตาลไปหนึ่งทีครับผม <laughs> เอาเรื่องอ่ะโอเคครับผมจบกันไปที่ 18,000 แล้วกันชมนะไม่ขอสู้ต่อผมก็ขอลาแล้วกันผู้ชมนะก็สำหรับ ambzabb ก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ